อันดับแรกนะครับก็งัดตรงนี้ งัดไม่ออก อันนี้เป็นหลอดที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ถอดมา การเปลี่ยนไฟแผนที่นะครับ ก็คือใช้ ตัวแงะนะครับที่เป็นตัวแงะแบบ พลาสติก แงะไปตรง มุม แบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกมา จากนั้นนะครับก็ถอดตัวหลอด ซึ่งตรงนี้หลอดเดิมเนี่ยจะเป็นขั้ว T10 นะครับสำหรับ Civic 2013 ตัว Minor นะครับ ตัว Minor Change จากนั้นก็ใส่หลอด LED SMD ที่เราซื้อมานะครับ เปลี่ยน ใส่เข้าไป ตัวหลอดเนี่ย จะต้องไม่ยาวกว่าหลอดเดิมนะครับ ซึ่งหลอดเดิมผมเปลี่ยนออกไปนานแล้ว อันนี้เป็นหลอดฟิลิป ความยาวก็จะประมาณต้องประมาณเท่านี้นะ ถ้ายาวกว่านี้เนี่ย เวลากด ไฟเข้าไปเนี่ยมันจะ ติด เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ลองกดสวิตช์ดูก่อน โอเค ถ้าได้แล้วก็ปิดฝาครอบ ฝาครอบเนี้ยต้องใส่ตรงมุมข้างนอกก่อน จากนั้นค่อยกดตรง ตัวที่เป็นเหมือนพับเข้าไป ซึ่งถ้าใครไม่มีตัวนี้ตัวแงะตัวนี้ก็สามารถใช้เป็น ไม้บรรทัดเหล็กแบบนี้ก็แงะได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องระวังหน่อย เพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวครอบแตกไม้บรรทัดเหล็กแบบนี้ก็แงะได้ครับ โอเค จบสำหรับการ เปลี่ยนหลอด ไฟผ่านแผนที่นะ